Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการเข้าร่วมกิจกรรมศึกเทพเจ้าคอมโบ โดยผมก็จะเข้าร่วมกิจกรรมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มีรางวัลเยอะมาก โดยกิจกรรมนี้จะให้เราทำคอมโบ โดยจะเลือกใช้สกิลไหนก็ได้นะครับ ตามใจเราขึ้นอยู่กับความถนัดของเราเลยนะครับ เพราะการแข่งขันจะวัดที่ตัวเลขสูงสุดที่เราทำคอมโบได้ ระหว่างที่เราทำคอมโบก็ให้เพื่อนๆนะครับ อัดคลิปไปด้วยระหว่างที่ทำคอมโบ จากนั้นก็ให้นำคลิปที่เราอัดไว้นะครับ ไปโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวของเราพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับว่า Cabal เทพเจ้าคอมโบ หลังจากนั้นก็ให้ระบุลงไปด้วยนะครับว่าทำคอมโบได้สูงสุดกี่ครั้ง โดยทางทีมงานนะครับ จะคัดเลือกคนที่ทำคอมโบได้สูงสุด และประกาศรายชื่อในวันที่ 29 กรกฎาคม 65 หน้าแฟนเพจเกม Cabal Mobile โดย 10 อันดับแรกนะครับ จะได้รางวัลพิเศษตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ บอกเลยว่าของรางวัลแจ่มมากๆเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเข้าร่วมกิจกรรมศึกเทพเจ้าคอมโบกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น step step ไปให้ดูเลยนะครับ ใครที่อยากได้รางวัลก็ลองดูคลิปนี้กันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราเข้าเกมไปก็ให้เรานะครับกดไปที่เมนูที่อยู่ตรงด้านขวาบนนะครับ จะเป็นเมนูนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป จากนั้นก็ให้เราไปกดที่สกิลนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าด้านขวาของจอเนี่ยจะมีคำว่าปกติคอมโบ battle 1นะครับ แล้วก็ battle 3 ให้เรากดที่คอมโบนะครับ จากนั้นนะครับในช่องนี้นะครับให้เราเลือกสกิลมาใส่ จะเป็นสกิลอะไรก็ได้ก็ตามใจที่เราชอบเลย แต่ผมขอแนะนำเลยนะครับว่าให้ใส่สกิลให้ครบทุกช่อง เพราะถ้าเกิดนะครับเราใส่สกิลไม่ครบทุกช่องเนี่ยสกิล delay ไม่ทันนะครับ จะทำให้เราไม่สามารถใช้คอมโบได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้พยายามวางสกิลให้ครบทุกช่องนะครับ เมื่อเราวางสกิลได้ครบทุกช่องแล้วนะครับ ให้เราไปหาจุดที่จะคอมโบได้เลย โดยจุดที่เราจะคอมโบนะครับ เราจะสามารถใช้คอมโบใส่มอนสเตอร์นะครับ หรือว่าใส่เสาฝึกก็ได้ ใครที่ขี้เกียจเดินก็อยู่ที่เสาฝึกก็ได้นะครับ แต่ว่าใครที่อยากให้คลิปวิดีโอออกมาสวยนะครับ ก็สามารถไปหาจุดคอมโบใส่มอนสเตอร์ก็ได้เช่นกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นเองนะครับ ถ้าจะคอมโบใส่มอนสเตอร์นะครับ ก็ให้เราไปหาจุดที่จะคอมโบ แต่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมโบใส่ monster หรือว่าคอมโบใส่เสาฝึกนะครับ ให้เรานะครับเปิดโปรแกรมนะครับอัดคลิปวิดีโอไว้ด้วย เพราะว่าถ้าคอมโบไปแล้วนะครับ ได้แต้มสูงแล้วลืมอัดคลิปเนี่ยเสียดายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้อัดคลิปไปด้วยระหว่างที่คอมโบ เมื่อเปิดโปรแกรมอัดคลิปเรียบร้อยนะครับ ก็กดที่คอมโบนะครับที่คำว่าคอมโบด้านขวาได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นหลอดขึ้นตรงกลางจอนะครับ และจะสังเกตเห็นขีดสีเขียวในแถบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีขีดในหลอดวิ่งขึ้น ให้เรากดปุ่มโจมตี โดยให้ขีดที่เลื่อนขึ้นนะครับ หยุดตรงขีดสีเขียวให้มากที่สุด เมื่อทำสำเร็จนะครับ จะมีตัวเลขคอมโบขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับ กดแล้วมันได้น้อยหรือว่าหลุดไปนะครับ ก็สามารถทำใหม่ได้แล้วค่อยเอาคลิปนะครับ ไปตัดต่อในส่วนที่ทำคอมโบได้เยอะที่สุดก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับได้คอมโบแล้วครับ เมื่อเราทำคอมโบแล้ว เรารู้สึกว่าจุดเนี้ยตอนนี้เราพอใจแล้วนะครับ ก็ให้เรานำคลิปที่เราอัดไว้นะครับ ไปโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับคำว่า Cabal เทพเจ้าคอมโบพร้อมกับระบุจำนวนที่ทำคอมโบได้ลงไปด้วย แค่นี้เองครับ แต่ถ้าเกิดเราลงไปแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถมาทำได้อีกนะครับ สามารถมาทำคอมโบได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราโพสต์คลิปไปแล้วนะครับ เรามาทำแล้วได้เยอะกว่าที่เราทำในรอบแรก เราก็สามารถนำคลิปที่เราทำทีหลังนะครับ ไปโพสต์ลงใหม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ลบโพสต์เดิมโพสต์ก่อนหน้าที่เราโพสต์ลงไปออกก็ได้เหมือนกัน โดยกิจกรรมนี้นะครับจะหมดนะครับในวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ระหว่างที่ยังไม่หมดช่วงกิจกรรมนะครับ เราสามารถทำคอมโบไปได้เรื่อยๆ แต่นะครับมีข้อแม้ว่าถ้าเกิดแต้มคอมโบนะครับเท่ากันนะครับ ระหว่าง 2 คนนะครับ หรือ 3 คนก็ช่างนะครับ ทางทีมงานจะวัดจากวันที่ลงคลิปใน Facebook นั่นเอง เป็นยังไงครับสำหรับกิจกรรมดีใครอยากได้ของรางวัลนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลย และถ้าใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเกม Cabal Mobile ได้ โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันไปเล่นได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำกิจกรรมดีของเกม Cabal Mobile เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีกิจกรรมดีหรือว่ามีข้อมูลดีๆผมจะนำมาฝากอีกแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ